สวัสดีครับ วันนี้พามาดูกล่องแบตเตอรี่ กล่องใหญ่นะครับผม สามารถประกอบแบต ยี่สิบสี่ โวลต์ภายในได้เลยนะครับผม ตัวนี้เป็นกล่องแบตขนาดใหญ่สำหรับใส่ ใส่รถ พวก สิบ ล้อ หก ล้อที่ใหญ่ๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะวัดขนาดให้ดูนะครับ เผื่อใครสนใจก็ไปซื้อกล่องได้นะครับผม นี่นะครับ ความยาว ปึ๊บ ก็ ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบสาม เซนนะครับผม ความยาว ห้าสิบสาม เซนนะครับผม ความสูงก็ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบสาม นะครับผม ยี่สิบสาม ความกว้าง ความกว้างก็ ดีไปสัก ยี่สิบสี่ นะครับผม ความกว้าง ยี่สิบสี่ นะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันนะครับผม ตัวนี้ก็ ประกอบ เรียบร้อยนะครับ ประกอบเอามาให้ดูนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม มันจะมี หูหิ้วให้นะครับผม แล้วก็จะมีรูเอาไว้ขันน็อตยึดฝานะครับผม นี่นะครับ เนี่ยเรียบร้อย ก็มาดูกันนะครับว่าผม ใส่แบตอะไรเข้าไปข้างในนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม ก็ใส่แบตเตอรี่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับผม แปด ก้อนนะครับผม เพราะทำเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผม นี่นะครับ ก็ถ้าใครเอาไปใช้ระบบ โซลาร์เซลล์หรือว่า ใช้ไฟทั่วไปนะครับผม ก็ตัวนี้ก็ใส่ บี เอ็ม เอส ขนาดใหญ่ได้เลยนะครับผม สองร้อย แอมป์ สองร้อยห้าสิบ แอมป์ก็สามารถใส่ด้านข้างได้เลยนะครับผม นี่นะครับ นะครับผม แต่ถ้าใครจะเอาไปใส่รถนะครับผม นี่นะครับ ก็แนะนำตัวนี้เลยครับผม บี เอ็ม เอส สำหรับ ใส่กล่องแบต รถยนต์นะครับผม ตัวนี้ แปด เอส ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผม สามร้อย แอมป์นะครับผม ทนไฟทนกระชากได้ถึง หกร้อย แอมป์นะครับ นี่นะครับ นี่ครับผม ตัวใหญ่นะครับ สำหรับสตาร์ทรถโดยเฉพาะนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็ปิดฝานะครับ แพ็คแบบนี้ก็สะดวกสบายดีนะครับผมนี่ ยกไปไหนก็ง่ายครับ ทนแรงกระแทกครับผมสู้งานเอาไปออกแบบไปก่อสร้างแบบ ไม่มีไฟใช้นะครับผมก็พกแบบนี้ไปสะดวกสบายครับปลอดภัย หิ้วไปเลยนะครับผม กันกระแทกอย่างดีครับผม โอเคครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม